เมื่อก่อนผมสุขภาพไม่ดี ปวดเข่า ปวดขา เวลาเดินก็ลำบาก นั่งพับเพียบก็ไม่ได้ นั่งขัดสมาธิก็ไม่ได้ แล้วยังเป็นต่อมลูกหมากโต ฉี่ไม่พุ่ง ฉี่บ่อยมาก บางคืนไม่ได้นอนเลย ตื่นเช้ามาอ่อนล้าอ่อนเพลีย เหนื่อย ไม่อยากตื่นไปทำงานเลย แต่พอได้กินตัวนี้ รู้สึกว่าฉี่พุ่ง ฉี่น้อยลง บางคืนไม่ฉี่เลย หลับถึงเช้า ตื่นมาสดชื่นกระปรี้กระเปร่า สุขภาพดีมีความสุข ขาเข่าแข็งแรงขึ้น เดินเหินก็คล่องขึ้น นั่งขัดสมาธิได้ นั่งพับเพียบได้ เดินไปที่สูงก็ได้ ก้าวขาได้ไกลแล้วก็ไม่เหนื่อยไม่เพลีย สดชื่นดีกว่าเดิมมาก สุขภาพดีครับ ดีกว่าเดิม